คุย-เล่า-เม้าท์ ข้ามทวีป
สวัสดีปีใหม่ค่ะคุณจอห์นค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีปีใหม่ครับ
ค่ะวันนี้ที่ลาสเวกัสตอนนี้อากาศเป็นยังไงบ้างคะ
หนาวครับ
หนาว
ถ้าตอนเช้าเช้าก็ประมาณ32 35นะครับ
32 ฟาเรนไฮต์ค่ะ
ฟาเรนไฮต์ ก็ประมาณ0 0ถึง5ช่วงเช้าอะนะครับ
0 ถึง 5 องศา
ช่วงบ่ายๆก็ประมาณสัก
เซลเซียส
8หรือ9
โอ้โห <laughs> หนาวหนาวหนาวมากแต่ว่าไม่มีหิมะตกใช่ไหมคะ
ไม่มีครับไม่มีแต่ว่าถ้าขับรถออกไปนอกเมืองแค่ประมาณสัก30นาทีขึ้นภูเขาเราจะมีหิมะเราจะมี
อื ม
สกีได้ครับที่นี่
อ๋อค่ะ โอ้กลางทะเลทรายเลยนะคะ
จะใช่ครับคนจะไม่คิดว่ากลางทะเลทรายเราจะมีสถานที่ไปสกีได้แต่ที่นี่มีครับ
อืมค่ะ ขึ้นไปสูงไหมคะภูเขาที่จะไปเล่นสกีเนี่ยค่ะ
เออขึ้นไปประมาณ ถ้าจากที่บ้านผมขับไปก็คิดว่าประมาณสัก30นาที
โอ้โห
ผมว่าความสูงก็ น่าจะไม่ถึง1,000
ไม่สูงมาก
เมตรอะนะครับอืม
อืมโอ้โหค่ะก็ถือว่าเป็นรีสอร์ทที่เป็นแหล่งท่องเที่ยวอีกแห่งหนึ่งของลาสเวกัสอย่างนั้นเลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับเป็นรีสอร์ทท่องเที่ยวเลยแล้วก็มีหิมะทุกปีแล้วก็
อืม อืม
หน้าร้อนเวลาลาสเวกัสเราร้อนจัดเราขับรถขึ้นภูเขาก็จะเย็นสบายเหมือนกับอยู่ ในรัฐอื่นที่เย็นสบายต้นไม้จะแน่น
อืม
ช่วง หลังจากฤดูหนาว
ค่ะ
ก็จะมีลำธารไหลผ่านเป็นสถานที่
อืม
ปิกนิกอะไรเพราะว่า หิมะละลายไงครับ ก็จะกลายเป็นน้ำเป็นลำธารไหลลงภูเขาสวยงามมากครับ
อืม ค่ะ โอ้นี่ใครจะนึกว่าลาสเวกัสซึ่งถือว่าเป็นทะเลทรายนะคะแต่ก็มีมุมที่มีความชุ่มชื่นแล้วก็สวยงามน่าท่องเที่ยวนะคะ ค่ะคุณจรคะอยากให้เล่าบรรยากาศนิดนึงเพราะว่าถ้าพูดถึง บรรยากาศของการเข้าดาวน์นับถอยหลังเข้าสู่ปีใหม่เนี่ยที่ลาสเวกัสนี่ไม่เป็นรองใครเลยเพราะว่าเรื่องของแสงสีเรื่องของการจุด พลุอะไรต่างๆบรรยากาศวันนั้นเป็นยังไงบ้างคะ
เอ่อ ที่ลาสเวกัสนี่ทุกปีเคาน์ดาวน์ของเรานี่ก็จะยิ่งใหญ่ไม่แพ้นครใหญ่ๆของในโลกอะนะครับ
ค่ะ
เพราะว่าเรานักท่องเที่ยวเยอะมากและข้อสำคัญที่สุด คาสิโนที่นี่ก็ ก็ทุกแห่งก็ช่วยกันนะครับ
อืม
ไม่ใช่ว่าโรงแรมเดียวที่ว่าจุดพลุเนื่องจากว่ามีประมาณ8หรือ10โรงแรมที่จุดพลุ
ค่ะ
พลุนี่ก็จะไล่จุดจุดไปเลยแต่ละอันแต่ละอันแล้วก็จุดย้อนไปย้อนมายาวประมาณ9หรือ10นาทีอะครับ
อืม โอ้ค่ะ
ก็จะจุดจุดจนสว่างจนอลังการเป็นควันจากพลุนี่ก็จะเต็มท้องฟ้าเลยครับเพราะจุดจุดเยอะมาก
โอ้โหค่ะก็คือทุกโรงแรมมาร่วมกันใช่ไหมคะ9 ถึง 10โรงแรมแล้วก็ไล่เลียงจุด ประสาน
ๆใช
คือ่ร่วมกันไปพร้อมๆกัน
ใช่ครับและอย่างเช่นโรงแรมที่หนึ่งจุดเสร็จก็โรงแรมที่สองที่สามที่สี่ที่ห้าพอจุดเสร็จเขาก็ย้อนกลับมาจุดอีก
อืม กลับมาจุดอีกอืม
เพราะฉะนั้นก็เป็นการจุดย้อนไปย้อนมาก็จะมีไฟตลอดทางขึ้น แล้ว
อืม
9หรือ10นาทีนี่ถือว่ายาวมากนะครับในการนั่งดูพลุอะครับ
ค่ะ โอ้ <laughs> ค่ะนึกภาพไปด้วยนะคะคราวนี้พอพูดถึงตรงนี้เนี่ย ทุกปีจะเป็นแบบนี้ไหมคะหรือว่าเฉพาะแต่ละปีไม่เหมือนกัน
เอาทุกปีเลยครับจะเป็นทุกปีเลยเพราะว่าเรามีสองย่านทาง
อ๋อ อืม
downtown และทาง Strip
ค่ะ
ทาง downtown ก็จุดทาง Strip ก็จุด
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเมืองเรานี่จะจุดแบบเป็นระยะทางนี่ยาวเลยจะอยู่ในเมืองมุมเมืองไหนของลาสเวกัสถ้ามองขึ้นฟ้าในวันปีใหม่นะครับในคืนวันปีใหม่ก็จะเห็นพลุตลอดเลยครับ
ปีใหม่ค่ะ โอ้โหสว่างไสวัยเลยนะคะแล้วระยะเวลายาวนานด้วยเป็น10 นาทีเนี่ย
ใช่
อืม
ใช่ครับ
ก็เรียกว่าทั้งเมืองก็คือเฉลิมฉลองกันหมด
ใช่ทั้งเมืองจะเห็นหมดและ อย่างถ้าเราอยู่ใน Strip ก็จะเห็นใกล้ ก็เหมือนกับเราอยู่ใต้พลุเลยอย่างนี้
อืม
แล้ววันนั้นคนจะเยอะมากครับบน Strip นี่จะแน่นกันแบบเบียดกันเลยที่คนมาจากทั่วโลกเลยเพื่อที่จะมาเข้าดาวอะนะครับ
ค่ะ เออก็ออกมาอยู่กลางแจ้งเพื่อที่จะดูพลุใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
เขาจุดจากบนโรงแรมเหรอคะ
ฮัลโหล
เขาจุดจากบนโรงแรมเหรอคะหรือว่าจุดจากพื้นดิน
อ๋อจุดจากบนโรงแรมครับ
อืม
เขาจะจุดจากดาดฟ้าในเมื่อเราอยู่ข้างล่างมองขึ้นไปก็เหมือนกับอยู่ใต้พลุเลยเหมือนกับเป็นร่มเลยอะครับ
อ๋อโอ้โห <laughs> ค่ะคงสวยงามมากแล้วก็เสียงก็คงต้องดังกึกก้อง ตลอด
ดังครับดัง
ค่ะ
ดังอยู่ตู้ใครๆยังได้ยินเลยครับ
อืมค่ะ ก็เป็นบรรยากาศที่ต้องบอกว่าคึกคักมากๆนะคะ แล้ววันนั้นคุณจร
คึกคัก
ค่ะวันนั้นคุณจรทำอะไรอะคะไปร่วมงานด้วยหรือเปล่า
วัน นั้นก็กับเพื่อนๆนะครับก็คือกับเพื่อนๆรุ่นพี่ ได้รับเชิญเป็นแขกVIP ของทางโรงแรมอะนะครับ
อืม
ก็ไปดูพลุกันอยู่บนดาดฟ้าของอีกโรงแรมหนึ่ง
อ๋อ
แล้วแต่ว่าโรงแรมที่อยู่นี่ไม่ได้อยู่ในสตริปห่างออกมานิดนึง
ค่ะ
ซึ่งวิวจะสวย วิวจะสวยมากมากกว่าอีกเพราะว่า
อืม
เหมือนกับว่าเราถอยหลังก้าวหนึ่งมาดูมามองเข้าไปอะนะครับและจากดาดฟ้ามองไปนี่สวยมาก
อ๋อ อืม ค่ะก็ได้บรรยากาศแล้วก็อากาศก็เย็นด้วยนะคะ ค่อนข้างจะเย็น ใช่ไหมคะ
ครับ
ค่ะคุณจรคะ
เออ
เสียงไม่ค่อยได้ยินเหรอคะ
เสียงผมไม่ค่อยได้ยินเลยขาดขาดหายหายอะครับ
อ๋อค่ะแต่เสียงคุณจรที่ออกอากาศที่เมืองไทยเนี่ยได้ยินชัดเจนค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
ครับ
ค่ะคราวนี้อยากให้คุณจรเล่าให้ฟังถึงกิจกรรมที่ทางคนไทยในลาสเวกัสจะจัดนะคะเพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชเนี่ยค่ะในวันจันทร์ที่9มีรายละเอียดยังไงบ้างอะคะ
อ๋อคืออย่างนี้ครับท่านกงสุลใหญ่จาก นครลอสแอนเจลิสนะครับ ก็ติดต่อมาทางเพื่อนๆรุ่นพี่นะครับก็มีดรรบชัย คุณหมอสมภูร คุณสายพินชุติมาจากร้านอาหารบัวสยามนะครับ
ค่ะ
ก็ท่านกงสุลก็อยากให้ชุมชนไทย ที่ลาสเวกัสมีการ สวดอภิธรรม100วันเป็นการไว้อาลัยให้ไอ รัชกาลที่9นะครับ
ค่ะ
ผมก็ช่วยพี่ๆทุกคนเราก็ช่วยกันจัดงานนี้เพื่อชุมชนชาวไทยเพื่อคนไทยทุกคนในลาสเวกัสและรัฐใกล้เคียงที่สามารถมาร่วมงานได้ครับ
อืมค่ะ งานจะมีตั้งแต่เช้าเลยเหรอคะ
ใช่ครับสรุปแล้วเนี่ย จะมีพระ ในลาสเวกัสนี่มาร่วมในพิธี
ค่ะ
29 รูปนะครับ
อ๋อค่ะ
และเราก็จะเริ่ม9โมงเช้าในวันจันทร์ที่ 9 มกราคม
อืม ค่ะ ก็จะสวดที่ไหนอะคะ
สถานที่ที่เราดูและเหมาะสมที่สุดก็คือเราใช้โบสถ์นะครับเพราะว่า
ค่ะ
โบสถ์เขาอาคารเขานี่สมบูรณ์มากแล้วก็มีที่นั่งเป็น theater style แบบโบสถ์นะครับ
อืม ค่ะ
เป็นความสะดวกสบายกับพี่น้องชาวไทยเรา แล้วและเนื่องจากว่ามีวัดมาร่วมด้วยทั้งหมด10วัดก็เลยถือว่าเป็นการร่วมมือร่วมใจกันเป็นจิตอาสาของพระจาก10วัด
อืม ค่ะ
ก็เลยเลือกสถานที่ที่เป็นกลางที่ว่า พระทุกรูปแล้วก็ลูกศิษย์จากทุกที่สามารถมาได้และสถานที่ใหญ่ใหญ่มากครับ
อื มอืม
เข้าใจว่าวันจันทร์นี้อาจจะมีชาวไทยในนี้มาร่วมได้น่าจะประมาณสัก500 หรือ 600คนนะครับ
ค่ะ จุได้ใช่ไหมคะ500-600คน
สถานที่จริงๆและจุได้แค่ประมาณ300กว่าคนแต่ก็คงจะเบียดกัน พยายามเอาเก้าอี้เสริมบ้างอะไรบ้างเพื่อที่จะให้เต็ม
อืม
แล้วก็จะมีการ ถวายเพลแล้วก็ประชาชนก็จะร่วมรับประทานอาหารด้วยกันด้วย
ค่ะ อ๋อค่ะก็เป็น
ท่านกงสุลใหญ่และท่านรองกงสุลก็จะ
ค่ะ
มาเป็นประธานในพิธีช่วย ในงานนี้นะครับ
อืมค่ะก็เป็นการต้องบอกว่ารวมใจกันของคนไทยนะคะในลาสเวกัสแล้วก็ในเมืองรัฐใกล้เคียงด้วยก็มีลอสแอนเจลิสมาด้วยนะคะทางแคลิฟอร์เนียนะคะ
ครับโอ้ไม่ ได้ยินเลยครับฮัลโหล
ค่ะไม่ได้ยินนะคะค่ะก็จะมีเป็นการร่วมใจกันของคนไทยทั้งในลาสเวกัสแล้วก็รัฐใกล้เคียงก็คือลอสแอนเจลิสแคลิฟอร์เนียนะคะที่จะมาร่วมกัน
ใช่ครับเราก็พยายามสื่อออกไปทั้ง
ค่ะ
ใครที่อยู่แคลิฟอร์เนียที่อยู่ใกล้ทางเนวาดาหรือว่าใครที่อยู่รัฐอาริโซนาหรือยูทาห์ที่ใกล้เคียงก็อยากให้มากันนะครับ
ค่ะ อืม
แต่เนื่องจากว่าเราจัดวันจันทร์นี้
ค่ะ
รัฐใกล้เคียงถ้าเขาไม่ได้หยุดงานก็อาจจะไม่สะดวกเท่าไหร่
อืม
แต่ถ้าจะจัดเสาร์อาทิตย์คนที่นี่ก็ทำงานก็จัดไม่ได้ก็เลยคิดว่า
อ๋อ ค่ะ เอาสะดวกของคนในพื้นที่ก่อน
พยายาม ครับ
ค่ะนะคะก็ยังไงต้องขอบพระคุณมากแล้วก็ถ้ามีโอกาสคงมาเล่าบรรยากาศในวันจันทร์ที่จะถึงนี้ให้ทราบอีกทีหนึ่งนะคะ ค่ะ
ฮัลโหล
ค่ะคุณจรคะค่ะก็ต้องขอบพระคุณมากๆค่ะคุณจรคะแล้วก็ขอให้ปีใหม่นี้มีความสุขมากๆสุขภาพแข็งแรงนะคะ
เช่นเดียวกันครับแล้วก็ขออวยพรให้ท่านผู้ฟังทุกท่านมีแต่ความสุขมีชีวิตที่ดีๆนะครับขอบคุณครับ
ค่ะแล้วคงต้องรบกวนคุยกันในโอกาสต่อๆไปนะคะวันนี้สวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณนะคะก็เป็นเรื่องราวคุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีปค่ะ
คุยเล่าเม้าท์ข้ามทวีป